ครับสวัสดีครับ วันนี้ร้าน HR HIFI and Motorsport นะครับผม สิ้นสุดการรอคอยกันนะครับ กับรถ BYD SEALION 7 นะครับ มาพร้อมกับชุดโช้ค PROFENDER นะครับ สามารถปรับได้ 16 ระดับทำให้รถมีความนิ่งและ firm มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมักจะประสบปัญหาอาการโยนโคลงนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโช้คเพื่อให้รถมีความนิ่งและ firm มากขึ้น เวลาที่เราขับขี่ใช้ความเร็วนะครับ เราจะรู้สึกว่าการควบคุมรถดีขึ้น การเก็บรอยต่อระหว่างขึ้นสะพานลงสะพานหรือเจอทางขรุขระบนถนน จะช่วยให้รถเนี่ยแบบ การเก็บรอยต่อจะมีความแนบเนียนมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับรถยนต์ตัว BYD SEALION 7 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวขับ 4 ครับผม ตอนนี้ทาง PROFENDER เนี่ยก็จะเปิดตัวโช้คสำหรับรถยนต์ขับ 4 ออกมานะครับ แต่สำหรับรถยนต์ BYD SEALION 7 แบบขับ 2 นะครับ ตอนนี้ทาง PROFENDER กำลังทดสอบโช้คอยู่นะครับ หากโช้คเปิดตัวออกมาแล้ว ทดสอบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวทางร้านจะแจ้งในทันทีครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจในการติดตั้งโช้คอยากให้รถ มีประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น ลดอาการย้วยโยนโคลงนะครับ สามารถมาติดต่อที่ร้าน HR HIFI and Motorsport ได้เลยครับ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำและพร้อมบริการติดตั้ง เพื่อการขับขี่ที่ดีสุดของคุณลูกค้านะครับ หรือหากใครเดินทางไกลก่อนจะไปเที่ยวนะครับ ก็แนะนำมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คที่ร้านเราได้นะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ คลิปใหม่นะครับ แล้วก็รถรุ่นยอดนิยมจาก BYD อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่ง ยอดจองถล่มทลายตั้งแต่งาน Motor Expo ปีที่แล้วนะครับ ก็คือเจ้า BYD SEALION 7 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ SUV ขนาด ไซส์กลางค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่า ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นก็อาจจะประมาณสัก Honda CR-V ครับ คันนี้เป็นรถ EV 100% ครับ ก็ ปัญหาเดิมๆสำหรับรถ EV นะครับ เท่าที่ลูกค้าสอบถามมานะครับ แล้วก็การปรับแต่งช่วงล่างเนี่ย ก็คือ ปัญหามันคือการย้วยโยนเกือบทุกยี่ห้อนะครับ เจ้าตัวนี้ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ คันนี้เราใช้เป็นโช้คของ PROFENDER นะครับ สปริงของ PROFENDER ก็ปัญหาคล้ายๆกันกับรถที่เราเคยลงไว้แล้วอย่างพวก ไม่ว่าจะเป็น Denza Deepal S07 นะครับ หรือแม้กระทั่งเทสลานะครับ ปัญหาคือการย้วยโยน ตัวนี้เราออกมาที่ถนนเส้นเดิมนะครับ ซึ่งก็รอยต่อค่อนข้างจะมีเป็นคลื่นไม่เท่ากันนะครับ อาการแรกหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ รถมีความ firm ขึ้นอย่างชัดเจน ใช้คำว่าชัดเจนนั่นหมายถึงว่าของเดิมเนี่ย จะมีการยุบแล้วยืดขึ้นนะครับ ก็คือ bump หรือ rebound แล้วเนี่ยจะมีอาการกระเพื่อมต่อเนื่อง นั่นคือไม่หยุดคลื่น1ไปนะครับคลื่น2มาเนี่ยคลื่น1ยังไม่หยุดเลยทำให้เกิดอาการ แกว่งของตัวรถนะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วประมาณสัก ไม่เกิน100นะครับเพื่อที่ทดสอบดู feeling ในการเดินทางแบบ เบาๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มความเร็วไปสักประมาณสัก120ถึง130นะครับ ก็พื้นฐานของเจ้า BYD ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้ว น้ำหนักรถมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ2 ตันกว่านะครับหน่วยชัดเจนนี่เดี๋ยวต้องไปดูในสเปคนะครับ แต่ปัญหา ที่เราเจอเนี่ยคือปัญหาเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบที่ความเร็วสูงขึ้นกว่านี้นะครับความเร็วประมาณ100เนี่ยผมว่าการเก็บรายละเอียดนะครับความเฟิร์ม ดีมากนะครับเดี๋ยวเราลองดูที่ว่า ถ้าความเร็วสูงขึ้นนะครับการเก็บ รอยต่อการเก็บรายละเอียดของพื้นถนนที่เป็นคลื่นนะครับ จะทำได้ดีขนาดไหนโอเคครับ เรายูเทิร์นละเดี๋ยวเรามาทดลองที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับ เอาแบบง่ายๆฟันธงเลยนะครับท่านที่มีรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ BYD SEALION 7 นะครับ โช้ค1ชุด แล้วคันนี้ เป็นคันที่ PROFENDER ทำออกมาในราคาที่แบบน่ารักมาก 20,000 กว่าบาท แต่ผมบอกเลยนะว่า 20,000 กว่าบาท หลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ย คุ้มมากครับ จริงๆแล้วมันควรจะแพงกว่านี้นะแต่อันเนี้ยถือว่า ท่านออกรถรุ่นนี้มานะแล้วใส่ PROFENDER เซตนี้นะครับ บอกเลยคุ้มค่ามาก เนี่ยความเร็วระดับประมาณสัก110 กว่า120นะครับโอ้การเก็บรายละเอียดก็ยังดีอยู่นะครับความกระด้าง ไม่มีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำของเดิมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามว่ารอยต่อเวลาเจอสันเล็กๆนะครับจะมีสะเทือนบ้างตัวนี้เก็บได้เนียนขึ้นนะครับมนขึ้น ก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับราคาโช้ค 20,000 กว่าบาทนะครับกับการแก้ปัญหาย้วยโยนแล้วก็การเก็บรายละเอียดรอยต่อถนนของเจ้า BYD SEALION นะ แนะนำเลยครับ ตอนนี้ที่ร้าน HR HIFI Motorsport นะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับ BYD SEALION 7 แต่ว่าตอนนี้จะออกมาเฉพาะตัว 4 นะครับก็คือตัว ขับ 4 นะครับตัวขับ 2 เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับใช้คนละรุ่นนะครับก็สำหรับท่านที่มี BYD SEALION 7 แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นที่เป็น SEALION 6 นะครับตอนนี้ BYD เกือบทุกรุ่นเนี่ยเรามี PROFENDER นะครับที่ร้านเนี่ย พร้อมจำหน่ายเลยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาในเพจก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ จองมานะครับนัดวันติดตั้งได้เลย โอเคครับก็เป็นความคุ้มค่าอีกคันหนึ่งนะครับ BYD SEALION 7 ก็เดี๋ยวฝากไว้ในคลิปหน้านะครับว่า เราจะมีรถไฟฟ้ารุ่นไหนนะครับหรือว่ารถสันดาปหรือรถไฮบริดรุ่นไหนมาทดสอบนะครับแต่ตอนนี้ ขับมันมากครับกับ BYD SEALION 7 โอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ